รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอ ให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี
ออกจากเมืองพาเดินทางเข้ามาสัมผัสธรรมชาติ สูดอากาศบริสุทธิ์ทำความรู้จักแหล่งท่องเที่ยวใหม่ ที่เกิดจากการบุกเบิกของคนในชุมชน ร่วมเป็นจิตอาสา พิทักษ์ รักษา ดูแลป่า แค่เห็นความเขียวขจี วิถีพึ่งพิงธรรมชาติ ในตลอดสองข้างทาง รอยยิ้มพิมพ์ใจจากคนที่นี่ ก็เชื่อเลยค่ะว่า ถ้าใครได้มีโอกาสมาสัมผัส จะต้องมนตราเหมือนกับเราค่ะ ถึงแล้วใช่ไหมคะ
ถึงแล้วครับผม
โอเค เราลงข้างหน้านี้ ขอบคุณค่ะพี่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการเมืองไทยดีดีพาคุณผู้ชมนะคะ เดินทางมาที่บ้านหนองผักแว่นนะคะตำบลสารภีอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งอำเภอนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่มีป่าไม้ใหญ่ที่สุดของจังหวัดอุบลเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาถึงที่นี่ลงจากซาเล้งแล้วนะคะ จะพาไปดูสถานที่ดีๆ วันนี้เรามีสถานที่ดีๆ มานำเสนอค่ะ ตอนนี้เตรียมใจไว้แล้วค่ะ น่าจะเดินไกลอยู่เหมือนกัน กายพร้อมใจพร้อม ไปกันเลยค่ะ ภูด่านทอง พี่ถึงหรือยังคะเนี่ย
ถึงแล้วครับภูด่านทองครับตรงนี้
โอ้เหนื่อยใช้ได้เลยนะคะ โอ้ยกว่าจะเดินขึ้นมาถึงแต่ว่าการที่จะมาตรงนี้ต้องมีพี่ที่เป็นผู้นำชุมชนพาขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับภูด่านทองของเรานี่ยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี
อืม
และก็เรื่องความเชื่อถ้านักท่องเที่ยวขึ้นมานี่ต้องประสานกับชุมชนก่อนแล้วชุมชนจะพาขึ้นมา
ค่ะ อ้าวคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำสักเล็กน้อยนะคะพี่ที่วันนี้พาเราขึ้นมาค่ะพี่อธิยุทธชัยป้องไผ่ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นคนหนึ่งที่บุกเบิกภูด่านทองนี้ขึ้นมาเลยค่ะสวัสดีอีกครั้งค่ะ
สวัสดีครับ
เรียกง่ายๆว่าพี่บ่าวเสียงตอดนะคะ
ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม
พี่บ่าว อ่ะ
<laughs>
เล่าให้ฟังนิดนึงขึ้นมาตลอดสองข้างทางเนี่ยหญิงเห็นแบบเป็นป่าเป็นคือเป็นธรรมชาติมากๆคือพี่มาเจอที่นี่ได้ยังไง
สิ่งหนึ่งที่เรารักษาไว้ตรงนี้นี่คือเราจะรักษาเรื่องธรรมชาติ
อืม
แรกๆเลยที่ผมได้เจอนี่คือเจอจากชาวบ้านที่ขึ้นมาเก็บของป่ามาเก็บเห็ด
ค่ะ
แล้ว ถ่ายภาพแล้วโพสต์ลงไปใน Facebook พี่ไปเจอใน
อืม
Facebook ไปเจอหินก้อนหนึ่งที่มันอยู่ข้างหลังที่เขาถ่ายภาพ
ค่ะ
เลยสนใจ
กี่ปีที่แล้วพี่ที่มาเจอที่นี่
ช่วงปี61
ปี61แล้วพอเราเจอแล้วเราทำยังไงต่อ
พอเจอแล้วผมก็ทักเข้ามาในเฟซคนที่โพสต์
ค่ะ อืม
มาถามว่า ตรงนี้นี่ที่ไหนเขาบอกว่าที่ภูด่านทองบ้านหนองผักแว่น
อื ม ค่ะ
ผมก็เลยประสาน มาหาผู้นำหมู่บ้านบอกให้ผู้นำหมู่บ้านพาขึ้นไปดูก้อนหินก้อนนี้หน่อยเพราะว่าสนใจ
แสดงว่าภูด่านทองนี้คือเป็นชื่อเรียกมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วใช่ไหม
เป็นภูด่านทองนี่เป็นชื่อเรียกมาตั้งแต่ต้นแล้ว
อืม
คือ หลังๆมาสอบถามผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ที่มาสร้างบ้านหนองผักแว่นนี่มาบุกเบิกสร้างบ้านหนองผักแว่นนี่เรียกภูด่านทองมาตั้งแต่ตรงโน้น
อืมมาถึงทั้งทีพี่พาไปดูหน่อยค่ะว่าตรงไหนที่มันเป็นจุดสวยๆของภูด่านทองบ้าง
ได้ครับ มีเยอะครับเป็น
มีเยอะใช่ไหมคะ
ภูด่านทองมุมมอง360องศา
อา
เรามองได้รอบทิศ
ค่ะ
จุดเด่นของภูด่านทองนี่คือพอเราขึ้นมาถึงข้างบนเราจะเดินซ้ายหรือเดินขวา
อืม
ก็มีจุดท่องเที่ยวจุดเช็คอินจุดชมวิวได้รอบภู นี่คือที่มาของ360องศา
อืม ค่ะ
ครับ
ไปดูจุดแรกกันเลยค่ะ
ครับผมวาร์ปแรกตรงนี้นะครับคือเราจะมองเห็น ขอบฟ้า
ตรงนี้
ช่วงเช้ามีหมอก
ค่ะ
ถือว่าเป็นหน้าผาเปิดวาร์ปแรก
อืม
เราเดินมาเหนื่อยๆน้องหญิงสังเกตไหมว่าเราขึ้นมาเหนื่อยๆแล้วเรามาได้โอโซนตรงนี้มันเหมือนบรรยากาศคนละ
ค่ะ มันสดชื่นเนี่ยมันลมพัดเย็นสบายมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
มัน ใช่ <laughs>
คือหายเหนื่อยนะเมื่อกี้เราเดินมาประมาณกี่กิโล
500 เมตรครับ
500 เมตรก็ไม่ไกลนะแต่แบบมันจะชันนิดนึงนะคะ
ครับ เดิน เดินขึ้นมาบนภูนี้500 เมตรเรายังรักษาการเดินขึ้นมาแบบธรรมชาติ
อืม ค่ะ
คือเราไม่สร้างถนน เราให้พอเดินขึ้นมาแบบคล้ายๆคนที่ชอบผจญภัยหน่อย
อืม อืม
สังเกตไหมขึ้นมาจะมีหอย
อะไร หอย
ตรงนี้มีหอย
หอยค่ะ
ครับแล้วก็มีหน่อไม้
อันนี้เขาเรียกอะไรนะหอย
หอยเดือ
เดือหอยเดืออันนี้กินได้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่บ่าวจะเอาไปย่างให้กิน
หอยเดือ กินได้ ครับผม
นะคะเดี๋ยวไปดูจุดต่อไปกันเลยค่ะ
ครับไปดูจุดต่อไปครับ
ผาแรกที่เราเห็นอยู่นี้ค่ะคือผาเขมราชที่ตั้งตามชื่อนายอำเภอโพไซคนปัจจุบันนายเขมราชขำพรัตน์ค่ะวิวตรงนี้เห็นไกลไปถึง3อำเภอก็คืออำเภอเขมราชนาตาลและศรีเมืองใหม่ค่ะ โดยการขึ้นภูด่านทองครั้งนี้มีเหล่าพี่ๆกรรมการภูด่านทองร่วมเดินทางมาด้วยเพื่อช่วยบอกเล่าเรื่องราวคุณค่าของสถานที่อำนวยความสะดวกตลอดจนดูแลความปลอดภัยค่ะ คุณผู้ชมคะอีกจุดหนึ่งเลยที่พี่บ่าวบอกว่าเป็นจุดที่สันนิษฐานว่าทำไมที่นี่ถึงเรียกว่าภูด่านทองแต่ว่าก่อนอื่นเลย
ครับ อ่า
มาจากไหนกันพี่ๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่เป็นทีมงานที่ขึ้นมากับเราด้วยนะคะแนะนำตัวสักนิดหนึ่ง
ครับผม คือ ท่านคุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน
อันนี้คุณพ่อผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ครับผมแล้วก็ผู้นำไอ้ท่านผู้กองพิทักษ์
ท่านผู้กองพิทักษ์ค่ะ
ท่านดูแลศูนย์โครงการศิลปาชีพบ้านหนองผักแว่น
ค่ะ
แล้วก็ผู้นำชุมชนผู้นำเยาวชนครับ
ผู้นำเยาวชนนะคะอุ้ยครบเลย
ครับ
นะคะ
ครบเลย
เป็นกรรมการของภูด่านทองที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าภูด่านทองนี้ตอนนี้นี่คือเรามีทั้งคณะกรรมการชุดใหญ่
ค่ะ
คือชุด ผู้นำแล้วก็เรากำลังสร้างชุดเยาวชนขึ้นมาเพื่อที่จะให้สืบสานงานตรงนี้ต่อ
อืม ค่ะ จุดตรงนี้สำคัญยังไงคะ
จุดตรงนี้นี่คือเป็นความเชื่อของผู้เฒ่าผู้แก่ที่บอกเล่ามาแล้วก็เราสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น อีกหนึ่งจุดที่ เป็นชื่อเรียกภูด่านทองเพราะว่าตรงนี้นี่คือผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าจะมีหมุดทองคำปักอยู่ตรงกลาง
อืม ค่ะ
ตรงนี้แต่ตอนนี้นี่โดนกระเทาะไปแล้ว
อ๋อค่ะ
เป็นหมุดทองคำแล้วก็ที่สำคัญคือบ้านหนองผักแว่นนี่คือทีมผู้บุกเบิก ผู้มาสร้างบ้านแปลงเมืองผู้เฒ่าผู้แก่ คุณพ่อผู้ใหญ่บ้านชื่อคำสิง
อืม
ชื่อคำสิง
คำสิง
ครับแล้วก็ผู้ช่วยชื่อคำดี
ค่ะ
แล้วก็ผู้ช่วยอีกหนึ่งท่านพ่อคำบาย
อ๋อก็คือมีคำว่าคำ
อบต. มีคำว่าคำอบต.
อืม
ชื่อคำพันธ์
อืมก็คือเป็น
แล้วก็อบต.อีกท่านหนึ่งชื่อคำแหง รุ่นบุกเบิกสร้าง ภูด่านทอง
ค่ะ
นี่ก็เลยเป็นเรื่องที่ผมสันนิษฐานกับชุมชนรุ่นหลังว่าน่าจะเกิดมาจากจุดนี้
อืม
บังเอิญเหมือนผู้นำรุ่นก่อนที่มาสร้างบ้านแปลงเมืองนี่มีชื่อคำนำหน้าเกือบทั้งหมด
ค่ะ
ก็เลย เรียกจุดนี้เพราะว่าเป็นจุดที่สูงที่สุด น่าจะเป็นความเชื่อในส่วนนี้ที่เราเรียกภูด่านทอง
ค่ะ
ครับ
ได้ยินว่าใครที่มาเที่ยวที่นี่ได้รับโชคจากตรงนี้ด้วย
อาทิตย์ ใช่ครับ
อ่ะบอกเอาไว้เผื่อวันนี้ หนึ่งในพวกเราจะมีโชคนะคะเดี๋ยวไปดูจุดต่อไปกันเลยค่ะ
<laughs> ครับผม ไปกันเลย
ถัดออกมาคือผาตอดซึ่งมาจากภาษาอีสานแปลว่าค่อยๆขยับเข้าไปนั่นก็เพราะว่าถ้าใครอยากถ่ายรูปที่ผานี้จะต้องก้มและค่อยๆถอยเข้าไปค่ะ บอกเลยว่าแต่ละผาที่นี่จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันค่ะ ส่วนใหญ่จะตั้งชื่อตามบุคคลที่มาร่วมบุกเบิกและลักษณะของผาที่แตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นผาบวรผาชมตะวันที่มีต้นไม้ในตำนานผาตะวันฉาย ผาสอนทองผาเขียวสดผากำแพงเมือง ซึ่งผาที่ฟังชื่อแล้วถึงกับต้องอึ้งคือผาอะไรทำไมถึงชื่อนี้ลองไปฟังกันค่ะ อุ๊ย พี่บ่าวพาหนูมานั่งอะไรอีกไงเนี่ย
ครับ คือ ภูด่านทอง 360 องศานี่เราจะมีจุดที่หินยื่นออกมาหน้าผาเยอะมาก
ค่ะ
ว่ากันว่าถ้ามาภูด่านทองนี้ต้องใช้เวลา1วันถึงจะครบทุกจุด
อืม
ผาที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นี่คือเราเรียกว่าผาหำแหลว
อุ้ย
จริง
ฟังดูแบบว่า <laughs> ต้องเซ็นเซอร์ไหมคะคุณผู้ชม <laughs> มันมาจากอะไรคะผาหำแล้ว
ผาหำแหลว <laughs> ผาหำแหลวนี่คือถ้าเรามองจากมุมฝั่งนู้น เราจะเห็นหินที่ยื่นออกมานี้คล้ายๆกับปากนกอินทรี
อืม อ๋อ
ซึ่งนกอินทรีในภาษาอีสานเราเรียกว่าแหลว
อ๋อ อ้าวแต่ว่า คำก่อนนั้นล่ะ
คำก่อนนั้นนี่คือ
ค่ะ
เหมือนจะเป็นเพศผู้
อืมอ๋อคนอีสานเขาจะเรียก
บักหำ
บักหามจังสิเนาะ
บักหำ
ค่ะอ๋อก็เลยเป็นที่มา
ชื่อนี้นี่คือท่านอาจารย์เรืองประทินเขียวสด
อืม
เป็นคนตั้งไว้
ค่ะ
ท่านบอกว่า ภาษาบ้านเรานี่คือแหลวนี่คือหลายคนจะไม่รู้จักก็เลยตั้งชื่อตรงนี้ไว้ว่าผาหำแหลว
ผาหำแล้ว
แต่ถ้าเราไปมองจากมุมนั้นกลับมา
ค่ะ
เราจะได้ความเสียว
เราจะเห็นว่ามันเหมือนนกอินทรีใช่ไหม
ใช่เหมือนนกอินทรีแล้วก็เสียว
อ้าว ค่ะ
เสียวจนแหลว
<laughs>
ไป
เดี๋ยวต้องมาลองนะคะ ใครมาที่ภูด่านทองอย่าลืมจุดนี้
ครับ จุดนี้ครับ
ค่ะ อุ้ย
ต้องค่อยๆขยับเด้
<laughs> นอกจากผาหินที่เป็นมุมหวาดเสียวแล้ว ก็ยังมีก้อนหินลักษณะต่างๆ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อย่างหินตั้งสาร หินนกเป็ด หินแมวน้ำต้องรัก มีทุ่งดอกไม้ป่า สระน้ำสิริบูรณ์กุลโชติที่อยู่ท่ามกลางลานหินที่มีลักษณะคล้ายเกล็ดพญานาค ซึ่งพี่บ่าวเสียงตอดบอกว่า รอบภูด่านทองตอนนี้มีสตอรี่เรื่องราวและจุดถ่ายภาพรวมเกือบ 20 จุด และยังพัฒนาบุกเบิกค้นพบอีกเรื่อยๆค่ะ คุณผู้ชมคะ เห็นพี่บ่าวเสียงตอดบอกว่าที่นี่เนี่ยนอกจากเราจะมาเดินถ่ายภาพ 360 องศาแล้ว
ครับ
คือนักท่องเที่ยวที่สนใจสามารถที่จะมาตั้งแคมป์พักแรมได้
ได้
ใช่ไหมคะ
ครับ
มันมีกิจกรรมอะไรที่เราส่งเสริมตรงนี้บ้าง
คือ ข้างบนนี่เราสามารถที่จะพาถ่ายดาว
ค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมล้อมรอบกองไฟได้เรามีสถานที่แคมป์ที่เป็นดิน
อืม ค่ะ
ไม่ทำลายธรรมชาติแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกของเรามีห้องน้ำ มีห้องน้ำที่เราสร้างไว้ให้
มีห้องน้ำด้วยอยู่สูงขนาดนี้คือห้องน้ำนี้ได้มายังไงคะ
มีห้องน้ำ ห้องน้ำนี่คือเราได้จากชาวบ้านช่วยกัน
ค่ะ
บริจาคเป็นทุนแล้วก็ชาวบ้านคณะกรรมการขึ้นมาสร้างร่วมกัน
อืม อ
แล้วก็จะมีถังน้ำที่เราเห็นถังน้ำเราจะได้จากไอ้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านมาที่ภูฐานทองท่านเห็นความสำคัญว่า
ื ม ค่ะ
ต้องมีน้ำข้างบนเพราะว่าช่วงหน้าแล้งนี่คือเวลาไฟเกิดไฟป่านี่แต่ก่อนนี่ชาวบ้านนี่จะลงไปตักน้ำจากข้างล่าง
อืม ค่ะ
แล้วหิ้วขึ้นมาข้างบน คือมันลำบากมาก
ค่ะ
ท่านก็เลยให้บริจาคถังน้ำมาเป็นถังเป็นถังตามที่เราเห็นด้านหลัง
ค่ะ
แต่ตอนนี้นี่คือหลังจากที่เราแก้ปัญหาเรื่องน้ำได้แล้วเรามาบุกเบิกนี่คือเราสร้างเป็นสระน้ำไว้แล้วตอนนี้เป็นสระขนาดใหญ่สามารถที่จะลงเล่นน้ำได้เลย
อืม
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนม
ค่ะ คุณผู้ชมคะ ก่อนที่เราจะลงจากภูด่านทองค่ะ
ครับ
พี่บ่าวคะ จุดเนี้ย พี่บ่าวบอกเลยว่ามันเป็นหินที่เป็นจุดเริ่มต้นทำให้มาหาภูด่านทองเจอ
ใช่ครับ
คือมันเป็นยังไงคะ
คือ แต่ก่อนที่จะได้มาพัฒนาภูด่านทอง
อืม
พี่ไปเจอใน Facebook ของชาวบ้านที่ขึ้นมาเก็บของป่าช่วงนั้นนี่มาเก็บเห็ดเก็บผักอีลอก
ค่ะ อืม
ช่วงหน้าต้นฝน
ค่ะ
แล้วพอดีเขามาถ่ายภาพเขามายืนเกาะหินก้อนนี้อยู่นี่เกาะแบบนี้เลยนี่
เกาะแบบนี้
เกาะแล้วก็ถ่ายภาพโพสต์ลงไปพี่ไปเห็นก้อนหินก้อนนี้แล้ว
ค่ะ มันแปลกไหม
ดูแล้วมันแปลกตา
มันแปลกจริง
มันคือดูแล้วนี่คือ อยากขึ้นมาดูของจริง
ค่ะ
ก็เลยได้ตั้งชื่อไว้ว่ามนตราเหมือนกับต้องตาโดนมนต์สะกด
อืม
ให้ขึ้นมาตามหา
ค่ะ
แล้วก็มนตราในช่วงนั้นนี่คือไปตรงกับชื่อท่านนายอำเภอโพไซท่านชื่อมนตรากอซอ
อ๋อ <chuckles> ก็ไปตรงกันอีก
แล้วก็ขอตั้งชื่อท่านในตอนนั้น
ค่ะ
เป็นลานหินเครื่องบินด้านหลังจะเหมือนเครื่องบิน
อืม เครื่องบิน
ซึ่ง
ค่ะ
มันเป็นก้อนหินที่แปลกมาก
ค่ะ
นะไม่มีใครแกะสลักมันธรรมชาติจัดไว้ให้
อืม
สนใจหินก้อนนี้เลยขึ้นมาตามห
ค่ะ
าหินก้อนนี้เลยเดินหาจนทั่วภูเลยได้ไปเจอจุดต่างๆที่เราไปชมมาเมื่อกี้
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของหินก้อนที่ตามหา
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ท้องเราเริ่มจะหิวค่ะ
ครับ
แต่ว่าอยากจะบอกว่าภูด่านทองเนี่ยเขามีคณะกรรมการแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรเป็นพื้นที่สำหรับให้พวกเราได้ไปแบบประชุมไปพูดคุยเกี่ยวกับการผลักดัน
ครับ
ทั้งด้านสถานที่ท่องเที่ยวเพราะว่าที่เนี่ยเขาจัดการโดยชุมชนกันเองจริงๆเดี๋ยวเราจะไปพูดกันต่อในเรื่องนี้หลังจากที่ลงไปทานข้าวที่สวนฮักแพงกันค่ะ
ใช่
เมืองไทย
ครับ
ไปกันค่ะ
มีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี
ค่ะคุณผู้ชมคะ เมื่อกี้ ได้กินอาหารกันอย่างอิ่มหนำสำราญนะคะที่สวนฮักแพงแห่งนี้ค่ะเดี๋ยว ต่อไปหญิงอยากจะแบบว่าพูดคุยนิดหนึ่งเพราะว่าทราบมาว่าที่เนี่ยเขาดูแลบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยวต่างๆอย่างภูด่านทองเนี่ยเรามีการดูแลด้วยชุมชนของเราเองคือแนวทางนี้มันเป็นยังไงคะ
ครับ ใช่ครับ ครับจริงๆแล้ว ที่ภูด่านทองบ้านหนองผักแว่นเรามีคณะกรรมการดูแลไฟป่าอยู่แล้ว
ค่ะ
นะที่เราดูแลทั้งภูผาผึ้งภูด่านทองภูมะเกลือ นะตรงนี้เรามีคณะกรรมการที่ดูแลควบคุมไฟป่าอยู่แล้วโดยท่านคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านเป็นประธาน
อืม ค่ะ นี่คือคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองผักแว่นนะคะอืม
ครับ ครับคุณพ่อหนูสอนเพิ่มศรี
ค่ะ
นะเป็นผู้ใหญ่บ้านหนุ่มไฟแรง
ค่ะ
พอดีเราได้
อืม
นักพัฒนา มาช่วยพัฒนาตรงนี้นี่เลยทำให้ชุมชนนี่เห็นความสำคัญ
อืม ค่ะ
นะแล้วก็เราดูแลบริหารจัดการในชุมชนนี่คือให้ชุมชนดูแลชุมชนจริงๆแล้วก็
ค่ะ อืม
ให้ชุมชนได้เข้าใจว่าการที่เรารักษาธรรมชาติรักษาป่า นอกจากจะได้เรื่องท่องเที่ยวแล้วเรายังจะได้รักษาแหล่งอาหารของชุมชนด้วย คือเราสื่ออย่างนี้
อืม ค่ะ
คือเรามีการบริหารจัดการคือเหมือนกับที่หนองน้ำเราจะมีช่วงที่นำสัตว์มาปล่อยนำปลามาปล่อย แล้วก็มีช่วงวางไข่แล้วก็ปิด
อืม
พอพ้นช่วงวางไข่ไปเราก็เปิดให้หากินได้ธรรมดาให้ชาวบ้านได้ลงหากิน
ค่ะ
อย่างที่เราเห็นไอ้การทำมาหากินวิถีที่เราเจอช่วงตอนเช้า
ก็คือพึ่งพา ธรรมชาติเราอยู่กับธรรมชาติเราก็จะร่วมอนุรักษ์มันไปด้วยเราก็พออยู่พอกินไปด้วยอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ พออยู่พอกิน ครับอย่างน้อยคือสิ่งที่เราอนุรักษ์ไว้บนภูด่านทองนี่คือธรรมชาตินี้จะสร้างหน้าฝนนี่ก็จะเป็นเห็ด
อืม ค่ะ
พวกเห็ดตามฤดูกาลแล้วก็จะมีหน่อไม้เป็นพวกสัตว์ป่าเป็นพวกแมลงต่างๆคือชาวบ้านนี่คือ สามารถที่จะหากินได้
อืม
อย่างเช่นโควิดที่ผ่านมา 3-4 ปีนี่ชาวบ้านนี่คือไม่ได้เดือดร้อนมากเพราะว่าเรามีแหล่งอาหารอย่างที่ภูของเรามีอยู่
ค่ะ อืม
ตอนนี้ชุมชนก็เริ่มเห็นความสำคัญจากแต่ก่อนนี้คือต่างคนต่างไปหามาขายต่างคนก็ไปหามาขายทำลายบ้าง
ค่ะ ค่ะ
รู้จักแต่วิธีหาแต่พอเราเข้ามาส่งเสริมในด้านการท่องเที่ยวนี่คือเราจะส่งเสริมในด้านการรักษาไปด้วย
ค่ะอืม
ตรงนี้นี่
พ่อผู้ใหญ่บ้าน
ครับผม
เห็นความสุขของชาวบ้านมันเพิ่มขึ้นไหมคะหลังจากพอเราได้มีการบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนของเราแบบนี้
ก็มีครับมีเยอะเลย
อืม
เพราะว่าเราก็กลุ่มแม่บ้าน ก็ได้ทำผลิตภัณฑ์อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ได้ส่งเสริมเวลานักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็ได้เป็นของฝาก
อืม
ครับ
นะว่า
ค่ะ
เช่นหน่อไม้ดองไง
ครับ
เออเขาก็มีรายได้ใช่ไหม
<chuckles> แล้วก็ครับเขาเก็บจากบนยอดเขาที่เรารักษาไว้นี่ มาทำเป็นหน่อไม้ดอง
ครับ
ค่ะ
ก็เพื่ออันนี้ถือว่าช่วง2 ปีที่ผ่านมานี้นะครับชาวบ้านหนองผักแว่นถือว่า เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นี่นี่มีพี่น้องเราเข้ามานี่รายได้ก็ พออยู่พอกินก็สมควรอยู่นะถ้ามีจริงๆอ่ะ
จากแต่ก่อนนี่คือส่วนมากแล้วเวลาเราจะซื้อข้าวปลาอาหารต่างๆนี่เราต้องนั่งรถไปอำเภอ
<chuckles> อำเภอ
ค่ะอืม
แต่ตอนนี้นี่คือบ้านหนองผักแว่นนี่สองปีที่ผ่านมาเราจะเห็นเลยว่ามีร้านค้าใหญ่ๆเข้ามาชาวบ้านสามารถที่จะนำหาของป่าไปวางจำหน่ายหน้าบ้านตัวเองแล้วมีนักท่องเที่ยวมาแล้วก็ซื้อกลับบ้านเป็นของฝากของขวัญอย่างตรงนี้นี่ทีแรกผมส่งเสริมว่าชุมชนเราทอผ้าใส่เองอยู่แล้วแต่ก่อนไม่ได้ใส่เพื่อขายไม่ได้ทอเพื่อขาย
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่เราทอเพื่อใช้เองผมก็เลยเข้ามาส่งเสริมว่าถ้าเราพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้สินค้าเหล่านี้นี่ที่คือเราทอด้วยมือนี่
อืม
เราสามารถจำหน่ายได้
ค่ะ
ทีแรกก็ไม่มีใครเชื่อแต่พอผ่านไปปี2ปีตอนนี้นี่คือออเดอร์มาตลอดเราทำไม่ทันเพราะว่าเราทำมือ
ค่ะ
ของเรานี่ทำด้วยมือทอด้วยมือ
อืม อาท้ายที่สุดในอนาคตต่อไปเรามีแนวทางที่จะผลักดันไปในทิศทางไหน
ตอนนี้นะครับที่ผม ได้ร่วมกับผู้นำในชุมชน
ค่ะ
3-4 ปีที่เราพัฒนาภูด่านทองมานี่คือเราเห็นทั้งสิ่งดีๆแล้วก็สิ่งที่เราต้องแก้ไข สิ่งที่ต้องแก้ไขตอนนี้นี่คือ ในระบบการบริหารจัดการแล้วก็ ในรูปแบบของคณะกรรมการ คือตอนแรกๆนี่คือเราจะไปมุ่งคณะกรรมการไอ้คณะกรรมการไฟป่าเป็นหลัก
ค่ะอืม
ส่วนมากแล้วจะเป็นผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุจะมีปัญหาเวลาที่ขึ้นไปพัฒนาบนภู
ค่ะ
ขึ้นไม่ค่อยได้
อืม
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมมองเห็นคือ คนสูงอายุนี่ เข้ายังไม่ถึงโซเชียล
ค่ะ
เล่นโซเชียลไม่เก่ง สิ่งที่คิดตอนนี้นี่คืออยากจะได้ กลุ่มเยาวชน
ค่ะ
เพื่อที่จะเข้ามาเป็นคณะกรรมการมีส่วนร่วม อย่างน้อยๆกลุ่มเยาวชนนี่อายุยังไม่มากนี่จะขึ้นไปพัฒนาบนภูได้
อ
แล้วก็เวลาไปถ่ายภาพไปอะไรนี่คือสามารถที่จะโพสต์ลงโซเชียลได้
ืม
จุดนี้นี่คือจุดที่เรากำลังคิดอยู่ตอนนี้ว่าเราต้องมีคณะกรรมการเยาวชนขึ้นมา
อื
กำลัง
ม
เริ่มริเริ่มครับ
ท้ายนี้อยากจะ ให้เชิญชวนใครที่สนใจมาเที่ยวที่นี่ต้องมายังไงติดต่ออะไรทำตัวยังไงก่อนมา
ครับผม
ค่ะ
ก็ ภูด่านทองบ้านหนองผักแว่น นะเรามีสถานที่ท่องเที่ยวเป็นจุดไฮไลท์เรียกว่าภูด่านทองบ้านหนองผักแว่น ตรงนี้นี่คือ
ค่ะ
จุดท่องเที่ยว360 องศา
ค่ะ
คือเราสามารถที่จะท่องเที่ยวได้ทุกฤดู
อืม
ท่านที่จะมานี่คือติดต่อที่เพจภูด่านทองบ้านหนองผักแว่นไกด์
ค่ะ
เข้าไป ติดต่อที่นั่นนะเราจะมีเจ้าหน้าที่ตอบรับอยู่ หรือว่าจะโทรศัพท์เข้ามาที่ ผมบ่าวเสียงต้อน หรือว่าผู้นำชุมชนก็ได้
ค่ะ
นะการเตรียมตัวที่จะมานี่คือถ้าหาก เราต้องการอยากจะมาแคมปิ้งนะ ท่านจะเตรียมเต็นท์มาด้วย เตรียมอาหารเตรียมอะไรมาด้วยก็ได้ หรือว่าอยากจะให้คณะกรรมการเราจัดหาเต็นท์ให้จัด เตรียมข้าวปลาอาหารให้ก็ได้ เรามีคณะกรรมการเข้าไปดูแล
อืม
แล้วก็มีลูกหาบ ที่บริการพาพี่พาน้องขึ้นไปได้
ค่ะอา
สิ่งที่ต้องเตรียมตัวก็ตรงนี้แหละครับ
ค่ะนี่แหละค่ะก็ฝากใครที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่นะคะก็ปฏิบัติตาม
ครับ
นะคะช่วยกันอนุรักษ์มา
อย่างน้อยก็ช่วยกันรักษาความสะอาด
ใช
แล้วก็ดูแล
่
เมืองไทยดี
ธรรมชาติร่วมกัน
ค่ะ
ดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
แวะสำนักสงฆ์เจติบรรพตวัดภูผาพึ่งไหว้พระพุทธรูปเจติบรรพตองค์ใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลจากสวนฮักแพงขอพรขอโชคขอชัยก่อนกลับจะได้เชื่อมเส้นทางท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและท่องเที่ยววิถีพุทธเข้าด้วยกันตามความศรัทธาของชุมชนก็ถือว่าครบจบทริปที่บ้านหนองผักแว่นตำบลสารภีอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีแล้วค่ะ ทีนี้รายการเมืองไทยดีๆต้องลาไปแล้วจริงๆนะคะ
ตะโกนอย่างพร้อมใจ
สวัสดีค่ะ
เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี